สวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันพุธที่ 21 พฤษภาคม 68 ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นด้วยกันกับผม ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนึงนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจังหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ เช็คผลลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์ก่อนนะฮะวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 68 เด่นสีแดง 578 นะฮะ ไม่มานะครับ ลาวพัฒนาออก 091 ล่าง 40 เลขเด่นผมไม่มาผิดอีกแล้วเลขเด่นผิดเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับแต่เลขประกบเนี่ยมา 3 ตัวบน 2 ตัวล่างเต็มๆเลย เลขประกบมาบ่อยเหลือเกินนะครับส่วนเลขเด่นไม่มานะครับต้องขออภัยท่านที่เอาไปใช้งานเอา2ตัวบน2ตัวล่างที่ผมเน้นให้เจาะให้ไปใช้งานแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมว่าวันพุธนี้น่าจะมานะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านถามว่าบูชาเหรียญพ่อแก่แล้วเนี่ยฮานอยมาไหมมาครับฮานอย บูชาเหรียญพ่อแก่1เหรียญ299 บาทสมนาคุณด้วย แนวทางตัวเลขฮานอยลาวพัฒนาและก็หวยไทยนะครับฮานอยให้ดูแค่2วันพอ18 19วันที่18เนี่ย ให้รูด4กับ6ผลสรุปพิเศษออก363ล่าง56ปกติ263ล่าง24เข้าปกติตัวเจาะผมให้42มา24ล่างเต็มๆเลยนะครับเข้าตัวเจาะเต็มๆเลยแล้วก็ VIP 858ล่าง49วิ่งรูด4กับ6เนี่ยมาทั้ง3หน่อย แล้วเข้าตัวเจาะ42ล่างปกตินะครับวันที่18ส่วน19เนี่ยวิ่งรูด5กับ1นะครับพิเศษออก941 57เข้า57ล่างชุดเต็มนะครับปกติออก132ล่าง30 VP ออก657ล่าง16เข้าตัวกัน16ตรงๆแล้วเข้า57ชุดเต็มอีก เข้านะครับวิ่งรูดเนี่ยเชื่อขนมกินได้เลยมาฮะมาแล้วก็ตัวเจาะตัวกันเนี่ยมา อันนี้สำหรับท่านที่บูชาเหรียญพ่อแก่1เหรียญนะครับหากท่านสนใจอยากได้แนวทางตัวเลขน้อยชุดแบบนี้ก็ ทักมานะครับทักมาตอนนี้ แนวทางรัฐบาลไทยมาแล้วนะครับพระอาจารย์ให้แนวทางผมมาแล้วผมเห็นแล้วครับผมมั่นใจว่าทำให้ท่านมีทรัพย์รับโชคแน่แน่ผมดูแล้วนะครับ มาดูแนวทางตัวเลขวันนี้ต่อเลยนะครับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาวันพุธ21 พฤษภาคม 68 นะฮะเด่นสีแดงครับ347ไม่น่าจะผิดซ้ำแล้วล่ะทีเนี้ย347นะครับ เลขเด่นเลขเด่นจัดชุดกันเหนียวฮะจัดชุดกันเหนียว37 34แล้วก็74สีน้ำเงินครับเลขประกบบางท่านเอาสี เลขประกบเนี่ยไปจัดชุดกันเองก็ยินดีด้วยนะครับท่านเก่งครับผมพลาดครับ เลขประกบสีน้ำเงิน25689จับคู่กับเลขเด่นสีแดงครับผมว่าวันพุธนี้ต้องจับคู่กันมานะ เด่นแดง374จับคู่เลขประกบสีน้ำเงิน25689จัดออกมาเป็นชุด2ตัวบน2ตัวล่างเน้นๆแบบนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับ ผมขอนำเสนอเหรียญพ่อแก่รุ่นนี้นะครับรุ่นรับเงินรับทองผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยโดยพ่อแม่ครูอาจารย์ของกระผมท่านพระครูสังฆรักษ์สงัดพัทธธรรมโมเจ้าวาดวัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เน้นทางด้านเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับเหมาะกับทุกสาขาอาชีพจริงๆเหมาะจริงๆนะครับผมเนี่ยบูชาพ่อแก่มา20กว่าปีผมรู้ซึ้งถึงพุทธคุณท่านด้านนี้จริงๆนะครับหากท่านสนใจก็เอาเบอร์ผมเพิ่มเป็นเพื่อนในไลน์แล้วก็ทักมาหาผมนะครับทักมาหาผม299 บาทครับไม่ได้เก็บเงินปลายทางนะครับเพราะว่าตอนนี้เหรียญเหลือน้อยมากๆนะฮะเหลือน้อยมากๆไม่ได้เก็บเงินปลายทางท่านต้องโอนเงินเข้าบัญชีก่อน ส่งสลิปการโอนแล้วก็ส่งที่อยู่พร้อมเบอร์โทรในการจัดส่งเหรียญมาให้ผมนะครับจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยเหรียญถึงมือท่านแน่นอน 100% เต็มและผมก็จะสมนาคุณด้วยแนวทางตัวเลขนะครับทั้งฮานอยลาวพัฒนาและก็หวยไทยเนี่ยให้45 วันเต็มๆเลยนะครับหากท่านสนใจก็ทักมาด่วนตามเบอร์นี้นะครับตามเบอร์นี้ตอนนี้เหรียญเหลือน้อยมากๆเลยนะครับ เด่น3นะครับเด่น3ก็จะได้32 35 36 38 39 32 35 36 38 39เน้น3 2เน้น38เน้น3 9เด่น7นะครับเด่น7ก็72 75 76 78 79 72 75 76 78 79เน้น7 2เน้น7 8เน้น7 9เด่น4นะครับเด่น4 42 45 46 48 49เน้นนะครับเน้น4 2เน้น4 8เน้น4 9 3ตัว2ชุดนะครับ7 3 2และ4 7 8พิจารณาดูนะครับแนวทางตัวเลขที่ผมนำเสนอไปในวันนี้ท่านเห็นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับดูว่าจะมาไหมทรงดีไหมชอบก็ใช้นะครับไม่ใช่ก็มองข้าม เพราะว่าทุกตัวเลขที่ผมนำเสนอเกิดมาจากการคำนวณด้วยสูตรและสถิติความน่าจะเป็นเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ทราบว่าผลรางวัลล่วงหน้าจะออกอะไรผมคาดการณ์ด้วยสูตรด้วยสถิติผมมั่นใจว่าดีแล้วชัวร์แล้วใช่แล้วก็นำเสนอท่านในพิจารณาอีกทีก็เท่านั้นเองนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดหนึ่งนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับมือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ